Ladies and gentlemen, our five brand ambassadors และ ambassador ของเรานะคะ คุณคริสเจษฎาพรผลดี คุณชาคริตแย้มนาม คุณเรย์แมคโดนัลด์คุณคริสหอวัง และคุณแกงส้ม ธนทัตค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ตื่นเต้นนะคะพิธีกรก็ตื่นเต้นเช่นกันนะคะก็บอกว่าทั้งห้าท่านนี้ค่ะจะได้ร่วมกันเดินทางไปกับเรานะคะ แล้วก็มีคู่หูไปร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยขอเชิญทุกท่านนั่งก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยกันแหมแลกเปลี่ยนประสบการณ์และตื่นเต้นแทนจังเลยที่จะได้ไปเที่ยวเกาะกาลาปากอสในครั้งนี้นะคะก่อนอื่นเลยค่ะ อยากจะทราบถึงความรู้สึกของแต่ละท่านที่รู้ว่าเราจะได้เดินทางไปเปิดโลกใหม่ณเกาะกาลาปากอสเป็นอย่างไรในมุมมองของแต่ละท่านนะคะ แน่นอนเราก็คงจะต้องเริ่มกันที่ Navigator สุดหล่อของเรานะคะเรียกว่าสัมผัสประเทศไทยมาแล้วทุกอันดับ ทุกภาคของประเทศไทยมาหมดแล้ว แต่วันนี้จะได้ไปกาลาปากอสแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะคุณติ๊กคะ
โอ้โห ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยครับ <laughs> รู้สึกว่าอยากจะไปตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็พาทุกๆคนไปหมดเลย ผมรู้สึกว่าการเดินทางครั้งนี้นะครับ เป็นการเดินทางของผู้กล้าครับ
อืม
กล้าที่จะ ออกก้าวเดินไปสู่มุมมองต่างๆ
ค่ะ
โลกกว้างครับ เป็นที่ที่นักเดินทางต่างๆนะครับใฝ่ฝันรวมถึงผมด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอยากไปมาก
แต่คุณติ๊กไม่เคยไปใช่ไหม
ไม่เคยไปครับ
โอ้นี่น่ายินดีนะที่ได้มีโอกาสไปด้วยเช่นกัน
ครับผม
แล้วก็เป็นคนชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วถือเป็นทริปของคนกล้านะคะมาถึงคุณคริสบ้างตอนที่ได้รับการติดต่อมาโอ้ได้ไปรู้สึกยังไงคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ตอนแรกต้องยอมรับก่อนนะคะว่ากาลาปากอสอยู่ไหนอะไกลจังเลยอะแต่พอเมื่อกี้ค่ะเห็น spot แล้วอยากไปตอนนี้เลยเหมือนกันยังพูดกันอยู่ข้างหลังเลยค่ะพี่หนูอยากไปแล้วอะอยากดำน้ำอยากเจอสัตว์พวกนี้จังเลยอะค่ะ
เนาะก็ได้ไปสัมผัสกับชีวิตที่เราได้อยู่ท่ามกลางสัตว์ต่างๆเนาะแล้วเขาก็อยู่กับเราได้ด้วย ไม่ได้วิ่งหนีเราไปอย่างที่ท่านดรบอกนะ
จริงๆมันคนเราคงไม่ได้มีโอกาสไปที่ไหนไกลๆจากที่ที่เราอยู่เยอะมากค่ะก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้ไปกาลาปากอสขอบคุณ
ค่ะ มาถึงคุณแกงส้มบ้างดีกว่า กองเชียร์มาเยอะมากเลยเดี๋ยวเรียกกองเชียร์ไปเที่ยวกันเลยนะ คุณแกงส้มตื่นเต้นไหมจะได้ไปเนี่ย
โอ้จริงๆตื่นเต้นตั้งแต่รู้ว่าคือนอกจากจะได้ไปกาลาปากอสแล้วรู้ว่าต้องไปกับพี่ๆคนนี้นะฮะเรารู้สึก
เน้นว่าพี่
ลุงก็ได้ลูก
จริงๆแล้วตกลงกันไว้แล้วนะว่าเรารุ่นเดียวกันนะครับ ใช่ครับ จะมาเรียกพงเรียกพี่ไม่ได้
ไม่คือถ้าเกิดด้วยหน้าเนี่ยผมอาจจะ แซงพวกพี่เขาไปแล้วด้วย
โอ้ยไม่
นะฮะ ไม่แต่เราบอกว่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าคือ การไปครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราไปดูสิ่งที่เราไม่เคยเห็นจริงๆแล้วมันตื่นเต้นนะเพราะว่าเราไม่รู้เราไปเจออะไรบ้างและรวมไปถึงว่าที่เนี่ยผมก็พอรู้มาว่าแบบคือมันเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากๆแล้วก็มันเป็นที่ที่แบบเหมือนเป็นสิ่งล้ำค่าของโลกนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็เหมือนเราไปเปิดประสบการณ์แล้วก็เหมือนกับว่าเชิญชวนทุกคนเนี่ยได้ไปดูพร้อมๆกันแล้วก็ดูแลสิ่งที่เป็นสิ่งล้ำค่าของโลกนี้ด้วยครับ
อืม ค่ะ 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 เขาบอกว่าไปที่แห่งนี้เนี่ยเราจะได้เรียนรู้ความรักที่เรียกว่าการแบ่งปัน ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเดี๋ยวน้องแกงส้มไปแล้วอย่าลืมกลับมาบอกพวกเรากันด้วยเนาะถัดมานะคะเรียนถามคุณชาคริตบ้างดีกว่าตอนนั้นที่ได้รู้ว่าจะต้องไปเนี่ย ตื่นเต้นนะคุณจะพาภรรยาไปด้วยไหมคะ
นะ อ๋อไม่ที่นี่ฉายเดี่ยว ไปกันหนุ่มๆฮะ
ไปกันหนุ่มๆนะ
ครับแล้วก็วันนี้ก็หิ้วเพื่อนเมียไปด้วยคนหนึ่ง นะ
ไม่เป็นไรค่ะเมียฝาก
คือ
ดูแลนะดูแลอ่ะ
ไว้ โอเค
ก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าดีใจครับเพราะว่าคือเราเป็นคนที่ชอบดูพวก documentary พวกสารคดีอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนเด็กก็เคยดูเกี่ยวกับกาลาปากอสแล้วก็แบบเฮ้ยเต่ายักษ์อีกัวน่าทะเลอะไรเงี้ยซึ่งแบบเราทราบมาว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นที่ที่มีสัตว์หลายชนิดหลายสายพันธุ์อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งธรรมชาติก็สร้างความสมดุลนะให้กับสัตว์เหล่านี้ซึ่งเป็นสัตว์หลายสายพันธุ์
ค่ะ
รู้จักที่จะรักกันแล้วก็อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขซึ่งทำให้เราแบบสะท้อนกลับมาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วความรักนี่มันไม่ใช่แค่เฉพาะมนุษย์เท่านั้นนะที่สามารถแสดงออกได้แต่แม้แต่สัตว์หลายสายพันธุ์ธรรมชาติรวมทั้งกาลาปากอสก็สามารถไปสัมผัสได้
โอ้โหตอบนี้หล่อมากเลยนะ
โอ้อยากไปเลยเนาะ โอ้แบบว่าแบบ
สุดยอดครับสุดยอด
เป็นสารคดีเลยนะของคุณเลอ่ะคุณเลจะตอบยังไงถ้าถามว่ารู้สึกยังไงที่ได้ไป
ครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับของผมนะครับที่ รู้สึกว่าเป็นแฟนคลับของพี่แกงส้มนะครับแล้วก็พี่ติ๊กของผมนี่อยู่ข้างหลังเสานะครับมากัน3คนขอบคุณมากจ้างมาคนละ500นะครับ เอาเข้าเรื่องเลยดีกว่า
ค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเกาะหนึ่งเป็นประเทศหนึ่งเป็นทวีปหนึ่งที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนแล้วก็อย่างที่ได้รู้นะฮะว่าได้เดินทางกับทั้งเพื่อนเก่าคนนี้นะครับแล้วก็เพื่อนใหม่ๆแล้วก็จะได้เปิดโลกเจอกับเพื่อนสัตว์โลกต่างๆนานาที่หาดูหาชมได้ค่อนข้างยากก็ตื่นเต้นมากๆพยายามทำ research ไว้อย่างเต็มที่แล้วก็ยิ่ง research เข้าไปเท่าไหร่มันยิ่งตื่นเต้นขึ้นมาอย่างที่คุณคริสบอกมานะครับก็อยากจะไปเลยไปเลยได้ไหมฮะ ยังไม่ถึงเวลา
เนาะ เราต้องมีเพื่อนไปด้วยเนาะแป๊บหนึ่งต้องมีเล่นร่วมกิจกรรมมันสักนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าได้ไปอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงและได้ค้นพบเพื่อนใหม่แน่นอนด้วยนะคะทีนี้มาถึงคำถามเบาๆบ้างดีกว่าสิ่งที่ทุกคนปรารถนาที่จะทำเมื่อทันทีที่ไปถึงที่เกาะกาลาปากอสนั้นอยากจะทำอะไรนะคะถามคุณชาคริตคนแรกเลยอ่ะ
อ๋อเราต้องมีเพื่อนไปด้วยถูกต้องครับ ครับ
คงไม่ไปจับสัตว์เข้ามาทำอาหารแน่นอนนะครับ
กลัวอยู่เลยต้องถาม
อยากจะไปดูนี่เลยฟลามิงโครับเพราะว่ามันคลาสสิกสุดแล้วนะครับผมสีนะ
อืม
shocking pink ขนาดนั้น
ค่ะ
แต่ก็โยงกลับเข้ามาเรื่องความรักนิดนึงคือจริงๆแล้วฟลามิงโก้เนี่ยนะเป็นสัตว์ที่ไม่มีประสาท
ค่ะ
การรับกลิ่น
อ๋อ
ใช่เพราะฉะนั้นนี่เราก็สังเกตไหมเวลาเราเห็นเขาที่กับฟลามิงโก้เนี่ยเขาจะอยู่เป็นฝูง
ค่ะ
แล้วก็ร้องเสียงดังกันทั้งวัน
ค่ะ
ร้องแบบไม่หยุดไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนแต่ว่า เพราะว่าเสียงร้องเนี่ยแหละมันทำให้พ่อกับแม่เนี่ยจำเสียงลูกได้
อ๋อ
จะรู้ว่าลูกคือตัวไหนโดยที่เขาไม่มีประสาทรับกลิ่น
ค่ะ ค่ะ
แม้แต่สมมติไอ้เรื่องร้องที่เขาร้องดังๆเนี่ยฮะขนาดตอนที่ลูกเนี่ยยังฟักอยู่ในไข่เนี่ยยังร้องแล้วเลย ตั้งแต่ก่อนที่จะ
ร้องจากใน
จากใน
ร้องใน
ไข่
ไข่
ไทย
ใช่ร้องได้
อ๋อแล้วก็จะจำได้
จำได้ตั้งแต่ตรงนั้นใช่
ไอ้ยาก
ว้าว
เขามีวิธีการที่แบบว่าแสดงความรักหรือเรียกร้องความรักในแบบของเขาที่ผมว่าแปลกดีน่าสนใจมาก
มหัศจรรย์
คุณชาคริตถ้าบังเอิญไปเจอไข่เนี่ย
ครับ
ช่วยอัดคลิปเสียงร้องให้เราฟังมาด้วยนะอยากรู้จริงๆเอาไม่แน่อาจจะไปเจออ่ะ
นั่นไงนั่นไงพี่ภาระแล้ว
อยากรู้
ได้เพราะเราเองก็คงต้องไปดูตรงนั้นเหมือนกันครับผม
นะ โอ้อยากรู้อ่ะแล้วน้องแกงส้มนะคะอยากไปทำอะไรเป็นสิ่งแรก
คือจริงๆผมขอไปหาผู้เฒ่าเต่าแล้วกันครับผมนะ
อืม
ว่าจริงๆเคยดูไป research ภาพมาแล้วแบบว่าเต่าตัวเบ้อเร่อมากคือใหญ่แบบชนิดว่าใหญ่มาก
ค่ะ
คืออยากไปดูว่าที่ที่นั่นแบบมันใหญ่ขนาดไหนจริงๆแล้วก็คืออยากไปดูว่าคือเขาดูแลยังไง
ค่ะ
คือสภาพแวดล้อมมันอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนเขาถึงได้อยู่แบบเป็นร้อยๆปีนะก็ไปดูว่าเขามีชีวิตอยู่กันยังไงครับ
ค่ะอยากจะไปดูด้วยจังเลยนะคะกับเต่ามาถึงคุณเรย์บ้างค่ะคุณเรย์อยากไปทำอะไรคะ
ครับผมเลยครับ อยากไปทำอะไรใช่ไหมครับ
สิ่งแรกเลย
คือเอาเข้าจริงๆหลังจาก research มาคือมันมีคือมันเป็นด้วยความที่มันเป็นหมู่เกาะครับมันมีเกาะเล็กเกาะน้อยเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วก็สัตว์มีหลายชนิดมากๆทั้งที่อยู่บนบกอยู่น้ำกึ่งบกหรือว่าอยู่ในทะเลอะไรเงี้ยครับก็พยายามอยากจะเห็นให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าโอกาสอย่างนี้เนี่ยมันหาได้ค่อนข้างยาก
ค่ะ ค่ะ
แต่นอกจากน้องเต่านะครับน้องเต่าที่ภาษาสเปนรู้สึกเขาเรียกว่ากาลาปาโก กาลาปากอสอะไรประมาณนี้รู้สึกว่าเขาได้ชื่อมาจากนี่นะครับถ้าผิดถ้าพลาดผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็รู้สึกว่ามันจะมีโอ้มีเยอะมากนะครับก็ อาจจะเป็นเรื่องของเพนกวินครับเพราะว่ามันจะเป็นเพนกวินแบบ
อื ม
เพนกวินกาลาปากอสนะเป็นแบบตัวเล็กนะครับรู้สึกว่าใหญ่เป็นแบบอันดับ2ของโลกและที่มหัศจรรย์คือมันจะเป็นเพนกวินเดียวที่อาศัยอยู่แบบเหนือเส้นสูงๆเพราะหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นเพนกวิน
ค่ะ อืม
ที่อาศัยอยู่แต่แบบว่าพวก
อืม
แอนตาร์กติกอะไรอย่างเงี้ยบ้างใช่มันก็น่าอยากจะไปเจอเขา
ค่ะค่ะ ค่ะ
อยากจะไปถ่ายรูปกับเขานะครับทำความรู้จักกันนิดนึงนะครับ
อืม ค่ะ
ครับผมก็น่าจะเป็นน้องเพนกวินแล้วก็อีกัวน่าด้วยอีกัวน่า
อีกัวน่าอ๋อ
ใช่แล้วก็ น้องวาฬด้วยนะครับแล้วก็จะมีอีกัวน่าบกอีกนะฮะแล้วนอกจากนั้นก็จะมียีราฟ
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้เยอะมากนี่
อ๋อนี่คนละประเทศแล้วใช่ไหม
เออนี่ตั้งใจไปหาเพื่อนใหม่จริงๆเลยนะทำ list ไว้แล้ว
ใช่ว่ามันเยอะมากครับผมว่าต้องอยู่ประมาณ3 เดือนนะครับ
อืม
จะอยู่
นี่เราไปกันกี่วันนะประมาณ
รู้สึกเช้าเย็นกลับมา
มาเอ้ยไม่ขนาดนั้น
ไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่โดเรมอนแล้ว
หลายวันอยู่หลายวันอยู่ก็เก็บเกี่ยวให้เต็มที่คุณคริสล่ะคะอยากไปสัมผัสกับอะไร
ครับผม
เออ
จริงๆอยากไปว่ายน้ำกับแมวน้ำค่ะมีคนบอกว่าสามารถลงมีทัวร์ที่แบบพาลงไปว่ายน้ำเล่นกับแมวน้ำได้แต่ว่ากลัวโดนฉลามกินเหมือนกัน <laughs> กลัวฉลามแบบสับสนว่าเอ๊ะคนนี้มันเป็นแมวน้ำหรือเป็นคนค่ะ
ก็คุณคริสนู่นดรทองเขาบอกเขาจะช่วยดูแลคุณคริสให้เป็นอย่างดีเลย
ค่ะ ค่ะยินดี อะไรนะคะอ๋อแต่ฉลามมาไม่
ตัวใครตัวมัน
แต่ฉลามมาไม่ช่วยนะ
พี่เลเขาทำ research มาเยอะจริงๆนะเมื่อกี้นี้ถามหลังเวทีบอกพี่มันมีแต่สัตว์แล้วมันอยู่กันยังไงมีโรงแรมไหมคนไหมพี่เลบอกมีคนอยู่ประมาณ20,000
ใช่
กว่าคนด้วย
ใช่ไหมครับ
เขาบูมใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
ไม่
เราไม่เจอเหรอคะ
อ๋อ
โอเคค่ะไม่อยากดูก็ได้เราไปดูแมวน้ำอย่างเดียว
น่าตื่นเต้นเราก็จะเจอกันอยู่แค่นี้แหละ
ได้สิคะ
ครับจนบัดนี้ทางสิงห์ยังไม่ให้พวกเราเห็นที่พักเลยฮะว่าเราอยู่กันยังไง
มันน่ากลัวตรงนี้แหละครับ
มันน่าตื่นเต้นตรงนั้นแหละนะ
ใช่สงสัยจะได้ไปนอนกับเต่าหรือว่านกเพนกวินในทะเล
ถามว่า agenda ไปถึงเนี่ยทำอะไรบ้างยังไม่มีใครตอบอะไรเหมือนกันก็โอเคไปเลยก็ได้
ก็นี่ไงมันคือเซอร์ไพรส์ไงมันคือความตื่นเต้นคุณติ๊กล่ะคะคาดหวังว่าจะไปทำอะไร
นี่ครับแค่เปิดโลกก็เปลี่ยน
เข้ากันจริงเลยนะ
ครับผมถ้าเป็นสไตล์ผมนะครับอย่างผมนี่เป็นพวกซอกแซกครับชอบไปดูโน่นดูนี่ครับแล้วก็ที่กาลาปากอสเนี่ย หลายๆท่านพูดมาหมดแล้วมีเยอะเลยครับ
ค่ะ
เต่าเพนกวิน ฟลามิงโกอีกัวน่าแล้วก็มีนกต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็คือเราจะเห็นว่าสัตว์ที่เนี่ยครับก็จะเป็นสัตว์ป่าที่มีความแตกต่างจากบนฝั่งเยอะนะครับทั้งในเรื่องของสัตว์ป่าแล้วก็เรื่องของลักษณะภูมิประเทศด้วย
ค่ะ โอ้เยอะมาก ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ก็เรียกว่าไปเจอสัตว์ที่เขามีวิวัฒนาการที่ต่างไปจากที่เราเคยเห็นมาแต่ว่าเป็นวิวัฒนาการที่เกิดขึ้นณเกาะกาลาปากอสนะคะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับแล้วผมว่าคืออย่างผมเนี่ยครับจะชอบเวลาการเดินทาง มันรู้สึกว่าในเส้นทางต่างๆที่เราเดินทางมาเนี่ยล้วนแต่มีคุณค่าก่อนที่จะไปเจอเขาอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ได้เดินทางมีคุณค่าแน่นอนเลยค่ะเพราะว่าได้ข่าวว่าเดินทางกัน3
ครับ
วันนะก่อนที่จะไปถึงเกาะรับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนนะคะ
เป็นเช่นนั้นครับ ครับ บอกแกงส้มไปแล้วครับว่าเดินทางสนุก
สนุกตรงนี้แหละ
สนุก
ความสุขค่ะและประสบการณ์ที่ได้อยู่ร่วมกันด้วยส่วนหนึ่งนะคะทีนี้นอกเหนือจากประสบการณ์ระหว่างกันและกันแล้วเนี่ยเรายังจะได้มีโอกาสเนี่ยเชิญชวนไปถึงสิงห์นักเดินทางที่เข้ามาร่วมกิจกรรมของเราแล้วก็จะได้เป็นผู้โชคดีไปสนุกกับเราเปิดโลกใหม่กับ
ครับ
Singha Discovers 500 Galapagos ด้วยนะคะอยากจะให้ทั้ง5ท่านเนี่ยได้เชิญชวนนะคะแล้วก็ บอกให้ทุกคนเนี่ยขอร้องส่งคลิปแบบแทบจะไม่ต้องขอร้องนะยังไงต้องส่งอยู่แล้วนะส่งยังไงดีดีกว่าเชิญชวนแล้วก็ส่งยังไงให้มันโดนใจกรรมการดีกว่านะคะเริ่มจากคุณคริสค่ะ
มันง่ายมากเลยค่ะไปกาลาปากอสเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะคะยังไงก็ถ้าคิดอะไรออกเนี่ยแค่เปิดโลกก็เปลี่ยนเนี่ยมันทำได้หลายอย่างมากส่งคลิปเข้ามาค่ะส่งเข้ามาเยอะๆนะคะเราไปเจอกัน
ส่งมาที่ www.singdiscovers.com นะคะ singhadiscovers.com นั่นเองนะคะคุณเวย์ล่ะคะฝากเชิญชวนค่ะ
ครับผม ก็ฝากเชิญชวนด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวกันให้พร้อมและคลิกเข้ามาที่ Singha Discovers นะครับ แล้วก็เตรียมตัวกันมาให้เต็มที่เพราะว่าคุณอาจจะเป็นโชคดีเป็นคนโชคดีนะครับที่ได้มาเดินทางเป็นเพื่อนใหม่กับเราไปประสบการณ์อะไรใหม่ๆกับเราด้วยก็ส่งกันเข้ามากันเยอะๆแล้วกันอย่าลืมรีบคลิกเข้าไปดูให้ย้ำอีกทีไหม
ดีค่ะ
www.singdiscovers.com สำเนียงพอได้ไหม
เลิศมากค่ะที่สุดเลยค่ะถัดไปค่ะเรียนเชิญคุณชาคริตค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ก็อย่างที่บอกครับแค่คุณเปิดนะฮะโลกก็เปลี่ยนก็พวกเราทั้ง5คนก็พร้อมแล้วนะฮะที่จะพาทุกคนไปเปิดโลกไปพบกับมุมมองและความคิดที่จะอยู่ร่วมกันนะครับผมแบบใหม่นะครับผมได้ไปเจอประสบการณ์ในเชิงบวกนะครับผมที่ดีขึ้นกลับมาอาจจะมีไอเดียอะไรดีๆเพื่อมาใช้กับชีวิตประจำวันของคุณก็ได้ครับ
ค่ะเชิญคุณติ๊กค่ะ
ครับผมก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอบคุณทางสิงห์นะครับที่เปิดโอกาสให้ผมเนี่ยครับได้มีโอกาสเดินทางไปแล้วก็สร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับทุกๆคนด้วยนะครับก็เชิญชวนนะครับสำหรับผู้กล้านะครับที่จะออกเดินทางไปพร้อมกับพวกเราทั้ง5คนนี้ครับแค่เปิดโลกก็เปลี่ยน
ค่ะและท้ายสุดค่ะคุณแกงส้มค่ะ
ครับ
คือผมว่า จริงๆแล้วมัน สนุกตั้งแต่เราจะได้ดูว่าทุกคน create คลิปกันมายังไง เพราะว่าเราจะให้ทุกคนเนี่ย ส่งคลิปกันเข้ามาให้เยอะๆเลย แล้วเราก็จะมาดูด้วยกันนะครับ แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยนนะฮะแล้วเราไม่จำกัดนะครับว่าคู่ที่คุณ ถ่ายคลิปกันมาเนี่ยคุณจะเป็นหญิงชายหรือว่าอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ เรามาร่วมสนุกกันแล้วก็ใครที่เป็นผู้โชคดีรับรองว่า
เอ๊ะเราพยายามจะพูดว่าอะไรนะ หญิงชายชายชายได้ไหม
ใครใช้ก็ได้เอาพ่อลูกไง
ได้ เราไม่จำกัดเลยได้เลยหญิงชายอะไรก็ได้เดี๋ยวนี้โลกเปิดกว้างเพราะว่า
ได้หมดเราไม่จำกัดนะครับ
ค่ะ
แค่เปิดโลกก็เปลี่ยนแล้วไงเดี๋ยวนี้
เออ
นะฮะ ใช่ไหม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ไปเป็นผู้โชคดีรับรองว่าพวกเราจะพาพวกคุณไปพบกับสิ่งที่พวกคุณไม่เคยเห็นแน่นอนครับผม
จริง ค่ะสมัครเป็นคู่นะหญิงหญิงชายชายหญิงชายได้หมดแม่ลูกเพื่อนพี่น้องแฟนนะคะอัปโหลดคลิปวิดีโอแนวคิดแค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยนนะคะได้ตั้งแต่ณวินาทีนี้เลยไปจนถึงวันที่
ได้เลยครับผม
15 กรกฎาคมที่ www.singdiscovers.com วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะของเรานะคะท่านขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ